พร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมที่จะลงเรือหรือยัง อันนี้เป็นท่าเรือเนาะจ้ะเนาะ เป็นท่าเรือจ้ะพี่น้อง มาฮอดแล้วเรียบร้อย คนหลายหลายเบิ่ง มาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ท่าเรือเอเชียทีน ทีม เอเชียทีม ถนนเจริญกรุง กรุงเทพ คันผู้ใดสิมาเที่ยว ลงเรือดินเนอร์ กินอาหาร กับข้าวเพิ่นหลายหลายพี่น้อง ขอแนะนำจ้ะ ขอแนะนำเลยนะคะ เอเชียทีมท่าเรือ เรือก็สิมีหลายบริษัท มีหลากหลายให้เลือกจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามาขึ้นกะท่าเรือเดียวกันนี่แหละจ้ะ คันพาลูกพาหลานมาเที่ยวเนาะจ้ะเนาะ พาลูกพาหลานมาเที่ยวกะแนะนำนี่ล่ะจ้ะ ผู้ละเก้าร้อยพี่น้อง ผู้ละเก้าร้อย เก้าร้อยกว่า ตีไปซะผู้ละพัน ตีไปซะผู้ละพัน กับข้าวเพิ่นกะหลากหลายให้เลือก ของบอกของหวานผลหมากรากไม้เต็มจ้ะพี่น้อง เก้าร้อยกว่า คือว่าตีเป็นพันนี่ก็ได้ อ่า ตั๋วหนึ่งก็ได้ ได้ ได้เบียร์ ได้เบียร์ผู้ละเหยือกเลยจ้ะเด้อ ได้เบียร์เหยือกหนึ่งจ้ะ เพิ่นอัน สิแถมมาในอัน ตั๋วเรือนั่นแหละจ้ะ คันบ่กินเบียร์กินหยังเพิ่นก็มีน้ำมีหยังบริการคือกันจ้ะพี่น้อง แต่ว่าคันผู้ใดสิกินเบียร์กินหยังก็ฟรีให้ อ่า ให้ฟรีเหยือกหนึ่งจ้ะ มันติดมาในตั๋วนั่นล่ะจ้ะ มันก็บ่เชิง อ่า ฟรีแล้วเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ขายรวมไปในตั๋ว ตั๋วเพิ่นนั่นล่ะจ้ะ คนหลายหลายพี่น้อง คนสิเหยียบกันตายจ้ะ นี่ล่ะ นี่ก็มีธงชาติเดนมาร์กพร้อมจ้ะ มีเบิดทุกประเทศจ้ะพี่น้อง มาล่องเรือ ชมวิว กินอาหาร พุ่นเบิ่งคน เจ้าเบิ่งหลายคัก หลายหลายพี่น้องคน จักว่าอังมาแต่ไส ส่วนมากสิเป็นพวก อ่า เกาหลี คนจีนเนาะจ้ะเนาะ เป็นเกาหลีคนจีน ตั้งแต่ห้าปีที่แล้ว ข้อยมานี่ล่ะ มากับอันพ่อบ้านเนาะจ้ะเนาะ มากับอันคุณสามีนั่นล่ะจ้ะ บ่มีคนจีนบ่มีหยังเดะพี่น้อง มีแต่ฝรั่ง ฝรั่งก็บ่หลายดอกจ้ะ ตอนที่ข้อยลงกับแฟนข้อยนี่ เป็นเรือลำน้อยน้อย มีอั่น มีอยู่ประมาณสิบกว่าคนจ้ะพี่น้อง มีประมาณสิบกว่าคน คนบ่หลาย อันนี้เพิ่นมีเรือเพิ่นมีอยู่สามชั้นจ้ะพี่น้อง มีชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสามเพิ่นเอิ้นชั้นดาดฟ้าจ้ะ นี่ล่ะ เพิ่นก็เอิ้นชั้นดาดฟ้าเนาะจ้ะเนาะ ข้อยก็พาลูกไปนั่งชั้นดาดฟ้าจ้ะพี่น้อง ตอนแรกก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือสิฝนสิตกนี่ล่ะ แต่ว่าก็บ่ตกจ้ะ ฝนบ่ตกอากาศดีดี โชคดีคักพี่น้อง อาหารก็แซ่บแซ่บทุกอย่างเลย ข้อยขึ้นไปพอแต่เขาบอกว่า อั่น อาหารพร้อมแล้วข้อยก็โจ้ใส่ตำบักหุ่ง ข้าวปุ้น ตำบักหุ่ง ข้าวปุ้น แล้วก็ยำ อ่า ยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้น ซีฟูด แล้วก็ยำ อ่า เพิ่นเอิ้นเห็ดอิหยัง เห็ด เห็ดหูหนูขาวขาวแหม เห็ดคือ อั่น มันสิเป็นคล้ายคล้ายสไบนาง เห็ดนั่นน่ะ ข้อยกินสองจานบักใหญ่พี่น้อง ข้อยกินแต่ยำ แซ่บแซ่บ เพิ่นยำแซ่บอีหลี กับข้าวแซ่บคักพี่น้อง กับข้าวแซ่บคัก
นี่ค่ะเรือที่เราจะกำลังจะลงนะคะ
นี่ก็เตรียมลงเรือจ้ะพี่น้อง เตรียมลงเรือแล้วเนาะจ้ะเนาะ ข้อยก็เก็บภาพบรรยากาศ
ปิ๊บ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 
มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง นี่ล่ะจ้ะบรรยากาศ บรรยากาศลงเรือจ้ะพี่น้อง คนหลายก็บ่แม่นว่าลงอั่นลำเดียวกันเด้อจ้ะ
ค่ะลูกค้าเดินออกหน้าเลยค่ะ
มันสิมีหลายลำมีหลายบริษัทเนาะ แล้วแต่เราสิเลือกเอาจ้ะ แล้วแต่เราสิเลือกเอา เวลาลงเรือก็ประมาณทุ่มครึ่งจ้ะพี่น้อง หนึ่งทุ่มครึ่ง
ค่ะบรรยากาศอันนี้ก็สิเป็นอาหารเนาะจ้ะเนาะโซนอาหารเพิ่นจ้ะอันนี้เป็นอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ อันนี้ก็มีเอ่อของหวาน ค่ะ จะเป็นซูชินะคะ นี่ก็ทองหยิบทองหยอดค่ะเป็นอาหารของหวาน มีส้มตำด้วยนะคะ นี่ตัวนี้ยำวุ้นเส้น มีน้ำพริก แกงเขียวหวานนมจีน อันนี้ก็เป็นไก่นะคะ อันนี้เป็นอาหารบนเรือนะคะเพื่อนๆ เก็บภาพบรรยากาศในเรือมาให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นพวกสปาเกตตี้นะคะ สปาเกตตี้ ข้าวผัดข้าวสวยค่ะ ชมวิวกันนะคะ
And look to the right side, the landmark is the Temple of the World and the second floor landmark is Tower. And we go straight on to the Rabbi Bridge at the back. About on this trip tonight is the ที่ล่องเรือไป แล้วก็ในทริปนี้นะคะ เราจะมีรำไทยขึ้นมาสลับอ่าโชว์ให้ท่านได้รับชมกันนะคะ ก็มีด้วยกันสองชุดนะคะสำหรับรำไทย ใครมีเรื่องราวดีๆ เช่นอวยพร birthday
ให้ตาเราเห็นก็พอแล้วเนาะ
หนึ่งเดือนอะไรก็ว่าไปที่เป็นเรื่องราวดีๆ อยากให้เราร่วมอวยพรแบบ on air อย่างนี้ในช่วงอ่าหลังจากรำชุดที่สองจบก็แจ้งกันมาได้นะคะ แจ้ง detail หรือว่าเขียนโน้ตมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราร่วมอวยพรให้กับทุกเรื่องราวดีๆของคุณกันเลยนะคะ รออีกสักครู่หนึ่งนะคะ ขออนุญาตอีกสักประมาณไม่เกิน ห้า นาทีเดี๋ยว เรือออกตัวเราจะเปิดอาหารให้นะคะ ย้ำเลยนะคะสำหรับพื้นที่สูบบุหรี่ท้ายเรือชั้น สอง นะคะ บนฟลอร์สูบไม่ได้นะคะ Once again, for the smoking area at the back of the second floor only. On this floor, the room, the third floor cannot smoking at the back side of the second floor only for smoking area. ถ้าลูกค้าได้กลิ่นบุหรี่ขึ้นมานะคะ ก็สามารถแจ้งพนักงานได้เลยนะคะ
อันนี้เป็นบรรยากาศบนเรือนะคะเพื่อนๆ นั่นไง แกะที่ค่ะสอดหาเดนมาร์กเลซี่ นี่ ก็จะมีธง ประเทศเดนมาร์กด้วยนะคะ เก็บภาพบรรยากาศบนเรือมา ฝากจ้า เยอะเลย อันนี้บนดาดฟ้านะคะ บนดาดฟ้าก็เต็ม ข้างล่างก็เต็มค่ะ
ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ชมวิวฟังเพลงไปนำกันจ้า